แพลตินัมแฟชั่นมอลล์ ตรงนี้อยู่ถนนเพชรบุรี ตรงนู้นเป็นซอยยี่สิบเอ็ดเป็นซอยนรก
ไหน
<laughs> ซอยนรก อ่า ที่เราเข้าไปบ่อยๆไง ตอนนี้เรายืนอยู่นี่เนาะหน้าห้างซิตี้คอมเพล็กซ์ ศูนย์รวมแฟชั่นค้าส่งปลีกถูกที่สุด เข้าไปดูกันดีกว่า เพราะไม่ได้มาในนี้หลายเดือนแล้ว ดูชั้นบนก่อนนะชั้นหนึ่ง เอาเข้าไป เข้าไปมันปิด
เป็นเปิดแล้ว
เข้าไม่ได้นะประตูนู้น เข้าทางนี้ นะ <laughs> เข้าประตูนี้เออข้างๆนู้นเขาปิด
ประตูหลอก
ดูชั้นหนึ่งก่อนว่าชั้นล่างมันจะเงียบๆ ทางไหนวะทางนี้ทางนี้
นี้ ซ้ายเอ๊ะ
เราเราอยากซื้ออย่างนี้ไปใส่อะ
ซ้ายเราก็เดินบ่อยนะ
มาทางนี้ก็แหละ
กางเกงน้องน่ารักนะ
จะหากางเกงใส่ นี่กางเกงเยอะ สองร้อยห้าสิบ ตัวละเหรอ
อืม กระโปรงสวย
เราอยากได้แบบนี้แต่เป็นผ้ายืด
กระโปรงนี้ก็สวย
เนาะ แล้วว่าเอาใจ เอฟ ซี สาวๆสองร้อยห้าสิบ
นี่เขาใส่กางเกงในเลย
ไม่ใส่ให้ลมเข้า
อ๋อ
ถ้าใส่เกงในมันจะลมไม่เข้า
โอ้
บ้าบอ
อะไรอ่ะ คุณก็ไม่เว้นนะมึงเนี่ย
น่าเกลียดจริง ยิ่งขาสั้นสวยๆเต็มเลย
เหมือนว่ากูพูดผิดฝั่ง
ใช่ เดี๋ยวเสียงไม่เข้า
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
เออ น่าจะได้ยิน
ใครได้ยิน
โกเนี่ยได้ยิน นี่อีกแล้ว หากางเกงใส่หน่อย
น้องมันก็ชอบใส่ในแบบนี้ใหญ่ เดี๋ยวนี้ก็ฮิตกันนะ สบาย
อยากได้อย่างนั้นแต่มันเอวสูงเนาะ
นี่มันแบบนี้
ไม่เอาไม่ชอบ
นิ้วขามา
ขาบานก็สวยแต่เราใส่จะไม่สวย ในหุ่นอะมันเป็นไซส์เล็กไงถ้าเราใส่ไซส์ใหญ่มันก็จะบานขึ้นอีก
นี่สวย
อย่างนี้สวยไหมสวยเนาะนี่ก็สวย
ซื้อให้น้องสักตัว
รวมกันปะล่ะ
ไม่รู้มันใส่เอวอะไร
โทรไปถามดิ เนี่ยอยากได้แบบนี้มีกระดุมด้วย
เดินดูก่อนนะ
เดี๋ยวไม่เจอแบบนี้
อันนี้มันเล็ก
แบบนี้แหละถ้าไซส์ใหญ่มันก็จะใหญ่ขึ้น
นี่เหรอ
สวยอยู่นะ
ต้องซื้อกี่ตัวไปสามเหรอ
เออ เนี่ยนี่ก็สวย
อุ้ยอุ้ยเหยียบของเขาไปแล้วหนึ่ง
อันนี้เดฟไป อันเมื่อกี้สวย
อืม อืมที่เขาจับก็สวย
นี่โทรถามเหรอไซส์อะไร มาหุ้นกัน
ไม่เอา รอ
หุ้นกันสามตัวจะได้ถูกๆ แต่กางเกงเยอะที่นี่เขาขายเหมือนเป็น ศูนย์รวมกางเกงเลยเนาะ
อืม
ยีนก็มี นี่แค่ชั้นแรกนะ มีเสื้อด้วย ซื้อจริงนะเนี่ยวันนี้กะจะซื้อกางเกง
ใช่
เออ มันมีแต่เก่าๆแล้วเนี่ย แล้วเจอแบบเมื่อกี้ เอาแบบเมื่อกี้
อะไรเนี่ย แล้วอย่างนี้ก็สวย กางเกงสวยเยอะ
ใช่ แต่เราจะเอาแบบนั้นเพราะว่ามันอย่างอื่นอ่ะเราไม่ได้หุ่นดีเหมือนตัวหุ่นไง
เออ ตามสอง
โปรงสั้น กระโปรงสั้น นี่ของผู้ชาย
สแล็ก
เขามีป้ายมีนี่หมดเลย
ไม่ไม่ใช่สแล็ก
ผ้าอะไร
มันเหมือนแบบ ผ้าชิโน มั่วซั่ว
<laughs>
พูดไปเรื่อย
ใบ
สามตัวด้วยบอกว่าเขาไม่เอา แค่สองตัวของเขาก็
ต้องทะลุซอยนรกว่ะ
นั่นแหละเขาส่งสามตัวแต่ว่าบอกว่าไม่ถึง เขาก็ไม่เอาเอาแค่สอง
<laughs> นี่ไง
มันจะขาดแน่เลย ไม่
ลงสามส่วน มันมีเยอะนะ เพียบเลย
ส่วนใหญ่น้องมันจะสั่งเอา ก่อนจะสั่ง มันต้องให้มันมาไอ้นี่เองดู
บัวชมพู
เก่งแบบนี้
มีเสื้อยืดด้วย กางเกงยีน
ใส่อะไร นี่ใส่อะไร
หันไม่ถูก หันไปหันมา ไอ้ มันก็คล้ายๆกัน แต่ไอแบบที่เราที่เห็นที่ร้านนั้นคือกระดุมอยู่ข้างหน้าพอดี
อืม
มันเหมือนกางเกงยีนเนี่ย
เขียวขี้ม้า
มันจะใส่ง่าย
อืม
เนี่ย เดี๋ยวที่เราจะเอาคือกระดุมอยู่ข้างหน้า
อืม
นี่มีแต่สีดำเหรอ เนี่ยเนี่ย ไม่เดฟมากด้วย เห็นไหม ดูดิ อันนี้มีกี่สี อ๋อ สีเดียว
เอาไปเลย อย่ายิ้มนะ เออไม่ลงว่ะ
เอา ทำไมไม่น่าเบะอ่ะ
เสื้อเด้อ
มันก็จะมีแต่แบบนี้
เนอะ คล้ายๆกัน
ครับ คล้ายกัน
เออ ทีโน
ใช่ไหม
เออ
เส้นเส้นไซส์ ขอดูไซส์ M
เข้าดูข้างในดิ
ซ้าย ขวา กางเกงลายพอย
อ้าว
เออแล้วเหรอเฉย
หาวซะแล้ว
ฮัลโหลครับ
ยีนส์
ครับกำลังสิไปเดี๋ยวนี้แหละ
เยี่ยม
เยี่ยมเออ
ครับ
<laughs> ขึ้นหรือลงล่ะคราวนี้ นี่ที่เราเข้าเมื่อกี้แล้วมันปิด <laughs>
ไปเอาข้างหน้า
อ่ะลงไปดูข้างล่างดีกว่า หาทางลง ตรงนี้
ข้างในก็มีบันไดด้วยนะแต่ขี้เกียจเดินไป
เออขี้เกียจเดินเข้าไป ข้างล่างของเยอะแล้วนะ แต่ว่าคนมันจะเงียบกว่าข้างบน เนี่ยร้านนี้ขายเดรส นะ แล้วจะเอากางเกงอ่ะ
ชั้นล่างก็เดทอยู่
เออร้านนี้เดรสเยอะเต็มเลยข้างในอ่ะ ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบ
ใช่ได้ฝรั่งได้อยู่แล้วไงแต่น้องบอลเขาไม่โทรมาถามเลยอ่ะ
เนี่ยร้อยแปดสิบ
พี่อยู่คนเดียวได้นะ
ดูได้สอบถามได้ค่ะ
ไม่มีข้าวกินเนี่ย
ไปซื้อกินได้เลยครับ
ร้อยห้าสิบ ชุดนอนเด็กไง
เด็กเด็ก
<laughs> น่ารัก ตัวเล็กๆน่ารัก ร้อยเดียว เออ ก็คนเยอะขึ้นแล้วล่ะ
เออ
เราก็คิดว่าเงียบ
อ๋อตัวนี้ซื้อไป
หมดหรือยัง
แบมือมา
อันนั้นเอาไปหมดยัง
ดีจัง
ขายไปแล้วเติมสีไหม เติมสีได้ไหม สวัสดีค่ะ
ไอ้ใหญ่
อืม
นึกถึงเด็กคนนั้นอีกแล้ว
เอ็กซ์ แอล
ตัวเท่าไหร่วะ
สี่ เอ็กซ์ แอล ร้อย
เนี่ยนะ
อืม โอเค
เสื้อตัวใหญ่
ดูได้นะคะ
มันใส่ สี่ เอ็กซ์ หรือ สาม เอ็กซ์ วะ
อันนี้เป็นราคาส่ง
ใช่ค่ะเป็นตัวละร้อย
อ๋อ
เป็น full size
เสื้อยืดตัวใหญ่นั้นเท่าไหร่อ่ะ
แต่ไซส์นี้เลยป่ะคะ ไซส์นี้สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ ตัวละสองร้อยห้าสิบ
อืม เออ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันใช้ผ้าเยอะ มันก็จะแพง
มันหุ้นกัน ซื้อสามตัวก็ใส่กันเนี่ย บอเราไปทำ ถ้าเกิดตัวเดียวก็น่าจะขายร้อยกว่านะ
อุ้ย วันนี้ฉันจะไล่กางเกงไหม
ได้
ต้องได้ดิ
มันต้องมัน จะเอาแบบไหนผ้ายืดแบบที่จับ
แบบ ที่จับนั่นอ่ะ เออ มันยืดได้นิดนึง
จะเอาสีอื่นไม่ใช่สีดำ
เอาสามสี
อ๋อสามสี
สามตัวไง ราคาส่งไง เรื่องของผู้ชายป่ะ ใช่
อืม
ทรงนี้ก็สวยอยู่ เดินไปเรื่อยๆนะ อ้าวหันตูดออก
เฮ้ย แล้วผู้หญิงส่วนใหญ่ใส่แบบ เขาจะโชว์แบบก้น
เฮ้ย อันนี้ไม่ใส่อะไรเลย
เป็นโป๊ะ อันนี้เขาขายหุ่น
เฮ้ย
แล้วอะไร L อะ
โป๊เลย
แต่แนะนำนะ ช่วงบ่ายจะเงียบมากเลย
อืม
มาช่วงเช้าช่วง ตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยงบ่ายๆอย่างเงี้ย ได้อยู่ ถ้าบ่ายแก่ๆก็ต้องเงียบละ
เรื่องตัวแยก
กางเกงเยอะจริง ไปตามหาบังก่อนนะ
บังอะไรอ่ะ
บังใดเรื่อง
ไปซะไป
<laughs> คือดูข้างบนไง อันนี้ชั้นจีตอนแรกเราอยู่ชั้นหนึ่ง เลื่อนไหนอ่ะ นี่ลิฟต์ เล่นตลก
อืม ไม่รู้แต่เป็นงาน อันนี้นะเข้าฝัน
นี่ไงบันไดเลื่อนอยู่ตรงนี้
นี่
กี่เพ้า
กี่เท้ายังอยู่
เออกิโมโนก็มีอะไรนะยูยูคาตะหรืออะไรนะ
เออ
เออ
โหสวย
อันนี้เปิดร้านนี้มีทั้งปีแหละ นี่ไง
อืม กิโมโน ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
สวยนะ
สวยอยู่ ต้องบอกว่าเป็นคอสเพลย์ได้ไหม
ก็ประมาณนั้นก็ได้อยู่
นะ
ข้างบน จะขึ้นไปอีกประมาณชั้นสองอะเนอะเพราะว่าชั้นสามชั้นสี่อะไรมันจะเงียบๆอยู่ ชั้นนี้เดินแล้ว ข้างบนก็เริ่มเปิดกันบ้างแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
เสื้อเอวลอย
หืม
ตัวเล็กมากเลย
ตัวเล็กมาก
คล้ายๆกันเนอะ
อืมเอียนี่น่ารัก อืม วัน
รักสิ
ราคาส่ง
รักสิ
อะไรนะ
ก็รักสิบอกน่ารัก
รัก น่ะ เอาจริงเหรอ
น่ารัก
รปภมีกี่คน
ต้องบอกว่าน่ารัก
น่ารัก
เออ
ลิ้นต้องกระดก
ใช่น่ารัก
น่ารักก็จะเป็นแบบรักมวยเลย
<laughs>
เป็นไรจ้า
ดูก่อนได้ค่ะลูก ใส่สบายนะ
อันนี้มีกี่สีอ่ะ
มีสีเดียวค่ะ มีสีดำสีเดียว
อ๋อ
ทำได้นะจ๊ะ
เราอยากได้สามสี
สั่งได้ค่ะ
อันนี้ป่ะ
มีหลายสีนะคะ
อันนี้ป่ะ อันนี้มีกี่สีคะ
มีดำ มีกรม มีเทา มีน้ำตาล สี่สีค่ะ
เอ่อส่งเท่าไหร่
ครบไซส์ไหม คะเล่นไหม
ไม่ไซส์เดียว
ไซส์เดียวสองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
เป็นผ้ายืดนะคะ ตัวเดียวสองเก้า
ส่งกี่ตัว
สามตัวค่ะ
สามตัว ตัวละสองห้า
แล้วแต่เนื้อผ้าบางเนื้อก็สองร้อยก็มีแล้วแต่
อ๋อ
คิดตามเนื้อผ้า
มีสามสี
อ๋อจะเอาแบบนั้นน่ะ
เออ มันยืดไง
เนี่ยดูก่อนก็ได้เอาใส่ไซส์อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยใส่แบบนี้ใส่แต่ยีน
อ๋อ อ๋อ
ว่าจะเปลี่ยนใส่แบบนี้บ้าง
อ๋อ ใส่สบาย ใส่ไซส์ L ประมาณ L ได้
ขามันจะลอยหรือเปล่า
นั่นแหละ
ไม่มีรอยยาว
นี่สีอะไรบ้างนะ เทาแล้วก็
มีเทา มีกลม กลม เทา
ถ้าซื้อสองตัวเท่าไหร่ สองตัว ส่งไหม
อ๋อ คิดไปให้ห้าร้อยอ่ะ หยวน
ห้าร้อย
ค่ะ
ไม่ลดแล้ว
โอ้โห ราคาส่ง
<laughs>
พี่อุตส่าห์จำใจให้ จริงมันต้องสามตัวพี่ให้สองตัว ค่ะ อำพร
ค่ะขอบคุณค่ะ เรียบร้อย เสียเงินแล้ว
อะไรนะ
เสียเงินเรียบร้อยแล้วสบายใจ
สบายใจ เสียไปเลย
ห้าร้อยสองตัว
รู้เรื่อง
เมื่อกี้ได้พูดอะไรไหม ถือมาเนี่ย
เดินเฉย
อ๋อ นึกว่าพูดว่าไมค์มันอยู่นี่
ๆอ้าว
<laughs> ชุดนักเรียนก็มีนะ นักศึกษาเนี่ย
อืม
จะยืด ไม่เสียเงินบ้างเหรอ ให้เสียคนเดียวเหรอ
เสียไปเถอะ
<laughs> รู้สึกว่าต้องไปตัดขา ขาเราสั้น
อืม เพราะว่าไม่ต้องตัด
ตรงนี้เขาเขาเก็บแล้วใช่ไหม
มันก็ดึงกางเกงมาถึงพุง จะได้ไม่ต้องตัด
อ๋อ ตรงนี้เป็นนักศึกษา แต่ข้างบนมันจะเงียบเห็นไหม ก็เลยไม่อยากขึ้นมาเท่าไหร่ แต่ก็มีของนะ เยอะ
เดี๋ยวจำเราค่อยเอาของเก่า ก็เหลือน้อยมันก็คงไม่น้อย
เสียเงินเรียบร้อยแล้วก็สบายใจ
แล้วหลังเล็กเราก็ค่อยเลี้ยงอีกทีใช่ป่ะ
ประมาณนี้เนอะ
ประมาณนี้
สำหรับห้าง City Complex ก็เป็นศูนย์รวมกางเกง
เสื้อวอร์มก็มีนะเนี่ย
เออ นี่ไง
ไม่คือ
กางเกงวอร์มก็มีเหรอ
ไม่บางด้วย
เอาไหมสนไหม
ไม่หนานะ
เสื้อยืดก็มีข้างใน
อืมอืมอืม
เออเออเราว่าไม่เอา
อืม เอออย่างเดียว
เฮ้ยให้เราเสียเงินอยู่คนเดียว ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ City Complex ประตูน้ำ ข้อมูลเดี๋ยวเรา
ไปตัว
ข้อมูลเปิดปิดอะไรเดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเนาะ อืม แล้วเชิ้ต
แล้วผ้านิ่มด้วยนะ
เออ ลากันแถวนี้เนาะ
อืม
ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ <laughs>
อืม ยืนเรื่อง
ของเด็กก็มี
ของเด็กก็มี
นี่กำลังฮิตเลยเนี่ย
อืม
คอวีเนี่ย จะเดินเข้าไปอีกแล้วเดี๋ยวเสียตังค์